สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศ ที่ท้ายนานะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศท้ายนานะครับ ช่วงสายๆนะครับ ให้ดูข้าวนะพาสิไปดูข้าวนะครับ แดดเปรี้ยงเลยนะวันนี้ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ข้าวสวยมากนะฮะ ข้าวสูงแล้วก็สวยมากๆ โอ้เสาเปลี่ยน ซื้อเสามาแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวต่อ ตั้งเสานะขึ้นเสาอีก โอ้หญ้ายาวมาก ทางเข้านะฮะนี่ เดี๋ยวหน้าแล้งนะหญ้าแล้งก็จะ ไม่มีหญ้าละ นี่บรรยากาศสดๆนะฮะที่ท้ายนานะครับเราพาดูบรรยากาศท้ายนา โอ้ นี่นะครับ ตั้งท้องแล้วนะครับตั้งท้องแล้ว ใกล้ได้เกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย ดูนะมีเม็ดนะมีเม็ดข้าวแล้ว เป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้ว ออกลูกแล้วตั้งท้องออกลูกแล้ว ใกล้แล้วนะครับผมที่เราช่วยกันดำนานะครับกับทีมงานกินได้ทั้งปีนะข้าวปลูกเองกินเองนะ นี่ตรงนี้เป็นส่วน ท้ายนานะครับท้ายนา สวยงามมากนะครับเนี่ย บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะ เขางามเลยวะ ข้าวงามมากครับเนี่ย ซูมแล้วซูมให้ดู ฝั่งนี้นะมาดูฝั่งนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาพูดคุยทักทายกันนะครับฝาก สีทุกท่านเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะครับผม ข้าวสวยๆนะฮะ ก็ลุงเห็นในลุงจะ ถูกใจมากเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าลุง เป็นคนนำทีมนะลุงนำทีม พาทำ พา FC พา YouTube นะฮะ เริ่มนะริเริ่มเป็นผู้ริเริ่มนะ ลุงมาเห็นเนี่ยปลื้มใจมากครับเนี่ย ขอฝากเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผมที่นครพนมนะครับ นี่สุดสวยงาม สดๆในคอกวัวนะคอกวัว ท้ายสวนนะคอกวัว โอ้ลมโชยนะนี่บรรยากาศ อากาศดีมากนะครับใครที่อยู่เมืองนอกนะอยู่ต่างประเทศเห็นคลิปนี้นะโอ้คิดถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยดูบรรยากาศ ลมโชยๆนะฮะ โอ้โหปูนั่นนะ ไม่อะไรกระดึบกระดึบอยู่ นี่ครับโอ้แบบเรียวๆเลยนะครับธรรมชาติมากนะครับนี่ปูนานะครับปูนา เยอะนะเห็นเยอะนะ อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดที่ ท้ายนานะฮะ ท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะวันนี้ โอเคนะครับทิ้งท้ายบรรยากาศแบบนี้ ที่ท้ายทุ่งนาลุงป้านะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้ลุงป้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ